ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนอ โรมาโน่เผยอนาคตของเดอปายยังเปิดกว้างอยู่นะผีสนใจไหมโดยทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังได้เปิดเผยมาว่าอนาคตของเมมฟิสเดอปายกองหน้าของบาร์เซโลนายังคงเปิดกว้างในเวลานี้ว่าจะย้ายในช่วงเดือนมกราคมหรือในช่วงซัมเมอร์กันแน่ซึ่งสตาร์ทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้เหลือสัญญากับทีมจนถึงช่วงซัมเมอร์เท่านั้นโดยมีการรายงานนะว่าเจ้าบุญทุ่มพยายามจะหาทางปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมหลังแทบจะไม่ได้โอกาสในการลงสนามโดยลงเล่นเพียงแค่3เกมรวมเวลาแล้ว131นาทีเท่านั้นอย่างไรก็ตามทางโรมาโน่เองก็ได้เผยแต่ระหว่างให้สัมภาษณ์กับทางแคร็กออฟไซด์ว่าตอนนี้อนาคตของเดอะปายยังไม่มีความแน่นอน โดยอนาคตของเมมฟิสเดอปายเนี่ยยังเปิดกว้างอยู่นะมีโอกาสที่เขาจะย้ายออกไปในช่วงเดือนมกราคมใช่เลยแต่การตัดสินใจขึ้นอยู่กับข้อเสนอในครั้งนี้เขาจะเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์ในช่วงเดือนมิถุนายนเขาต้องการจะเล่นกับสโมสรระดับท็อปเท่านั้นโรมาโน่ก็ได้กล่าวแต่ตอนนี้นะครับผมได้รับการแจ้งนะว่ายังไม่มีข้อเสนอจากสโมสรไหนเข้ามาเลยนะและในฟุตบอลโลกอาจจะเป็นโอกาสสำคัญสำหรับเขาในครั้งนี้ก็เป็นได้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้เมมฟิสเดอปายนะฮะก็ว่างอยู่นะจ๊ะแมนยูจะสนใจไหม เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ สองประสานโลกตะลึงโรนัลโด้สานฝันโยกซบปารีสนะ โดยคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าซุปเปอร์สตาร์พร้อมโบกมือลาแมนเชสเตอร์โดยเป้าหมายสำคัญก็คือการย้ายไปเล่นกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงยอดทีมแห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศสโดยกัปตันทีมชาติโปรตุเกสตกเป็นข่าวว่าต้องการจะอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมาตลอดนับตั้งแต่ที่ทางเอริกเชนฮากผู้จัดการทีมชาวดัชเข้ามากุมบังเหียนในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งทาง CR7 ก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามมากมายนักในรายการ 2022 ถึง 2023 โดยเหตุผลสำคัญเพราะว่าสไตล์การเล่นของเขานั้นไม่เหมาะกับแนวทางการสร้างทีมของเชนฮาก โดยว่ากันว่าดาวเตะในวัย 37 ปีรายนี้ต้องการจะย้ายทีมแต่จะต้องเป็นสโมสรที่ได้สิทธิ์ไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นโดยเหตุนี้เองเชโดจึงไม่สนใจสนสโมสรซาอุดิอาระเบียแม้ว่าจะได้ค่าเหนื่อยมากมายมหาศาลก็ตามทีโดยก่อนหน้านั้นเชลซีมีลุ้นอยากได้โรนัลโดเนี่ยมาเสริมแกร่งแต่สุดท้ายการย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้นจริงเพราะสิงครามเชลซีใช้งบไปกับการคว้าตัวปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองและก็บราฮิมสเตอร์ลิงลงมาแทน อย่างไรก็ตามโรนัลโดอาจจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับทางลีโอเนล เมสซี่ที่ปาร์คเดอะแพรงเพราะเขาเปิดเผยความต้องการนี้ผ่านหนังสืออาชีวประวัติซึ่งเลอกิฟสื่อดังในฝรั่งเศสนำบางส่วนในหนังสือดังกล่าวนี้ออกมาเปิดเผยนะว่าโรนัลโดรู้ว่าประตูยังคงเปิดกว้างมีแค่ชาวโปรตุเกสจากทางปารีสเท่านั้นที่จะเข้ามาเติมเต็มสนามให้เต็มผมมองเห็นตัวเองลงเล่นที่ปาร์คเดอะแพงต่อหน้าผู้อพยพชาวโปรตุเกส 50,000 คนมันยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะข่าวนี้จะเป็นข่าวจริงหรือไม่สองประสานร่วมกันผมว่างานนี้ต้องมีความบันเทิงอย่างแน่นอนเรามาดูข่าวจอมากันครับแมนยูเปิดศึกลิเวอร์พูลล่าวันเดอร์คิชดอร์ทมุนด์นะโดยการที่แดงเดือดนอกสนามเมื่อทางสื่อเมืองเบียร์กระพือข่าวว่าแมนยูและก็ลิเวอร์พูลใจตรงกันในการเล็งคว้าตัวเจ้าหนูดาวโรดดอร์ทมุนด์ไปเสริมทัพโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะและก็ลิเวอร์พูลสองสโมสรยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมเปิดศึกนอกสนามไล่ล่าตัวยูซูฟามูโกโก้กองหน้าดาวรุ่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่นั่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันโดยทางสปอร์ตบิลสื่อเมืองเบียร์รายงานข่าวนะว่าพ่อของหงหอกในวัย 17 ปีรายนี้มีปัญหาไม่ลงรอยกับทางเอเจนต์ส่งผลให้การเจรจาเรื่องต่อสัญญาอาชีพกับเสือเหลืองต้องหยุดชะงักลงไปและมีการรายงานข่าวนะว่านักเตะต้องการได้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเป็นปีละ7ล้านยูโรหรือประมาณ259ล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งทางมูโกโก้เหลือสัญญากับดอร์ทมุนด์จนถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ปี 2023 เท่านั้นขณะที่ฤดูกาลนี้กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยทำไปแล้วทั้งสิ้น 6 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จนตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปโดยนอกจากลิเวอร์พูลและก็แมนยูก็ยังมีบาร์เซโลนาและก็เรอัลมาดริดที่จับตามองอยู่เช่นเดียวกันนะโดยคาดกันว่าค่าตัวของกองหน้าดาวรุ่งชาวเยอรมันรายนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า 25 ล้านยูโรหรือประมาณ 925 ล้านบาทหลังได้รับการยกย่องว่าจะเป็นเพชรเม็ดงามของวงการลูกหนังในอนาคตและเออร์ลิง บาวฮาแลนด์กองหน้าของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เคยเล่นกับทางดอร์ทมุนด์ก็เคยกล่าวชมมาแล้วในครั้งนี้ซึ่งฮาแลนด์ได้เผยตอนเล่นร่วมกับเจ้าหนูดาวโรดซึ่งได้ประเดิมเล่นชุดใหญ่กับทางเสือเหลืองช่วงปลายปี 2020 นะว่าผมมีความสุขมากเลยนะสำหรับยุสซูฟาผมอยากจะเล่นกับเขาสักครั้งจริงๆผมคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในโลกในเวลานี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรศึกแดงเดือดนอกสนาม เรามาดูข่าวจอมากันดีครับบรูโน่ การ์นาโชเด็ดนะแย่หลายคนตัดเกรดแข้งแมนยูเกมกระซวกวิลล่าถ้วยคาราบาวครับ โดยการที่ทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์นั้นแก้แค้นอาร์เซนอลวิลล่าได้สำเร็จหลังเปิดบ้านพลิกทุบสีมงาดสุดมันไป 4-2 ในศึกคาราบาวคัพรอบ 3 เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาและนี่คือผลสอบของลูกทีมเอริกเชนฮากแต่ละคนในแมตช์นี้ที่สังเวียนแข้งโอลด์แทฟฟอร์ดเริ่มจากนะฮะมาร์ตินดูบาฟกาโดยการนี้ทางลงเล่นนัดแรกในสีเสื้อปีศาจแดงเสีย2ประตูแบบสุดปัญญาที่จะป้องกันแต่การเล่นบางจังหวะก็มีชวนเสียวไส้เหมือนกันนะดูไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นักได้ไป 5.5 คะแนนจีโก้ดาโลดครึ่งแรกผลงานถือว่ากลางๆส่วนครึ่งหลังทำได้ดีกับจังหวะบางบอลขึ้นหน้าให้กับทางเฟอร์นันเดสหลุดเข้าไปผ่านบอลให้กับทางบัสยานยิงตามตีเสมอ 1-1 แต่หลังจากนั้นก็โชคร้ายสกัดบอลผิดเหลี่ยมเข้าประตูตนเองทำให้วิลล่าขึ้นนำหน 2 ถือเป็นวันที่มีทั้งดีและก็ไม่ดีสำหรับฟูลแบ็กชาวโปรตุเกสรายนี้ได้ไป 6 คะแนน แฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมยังคงเชื่องช้ากับการเข้าบอลเหมือนเดิมแถมเสียบอลง่ายอีกครั้งผ่านบอลก็ไม่ค่อยดีส่วนประตูแรกที่ทีมเสียไปก็ยืนคุมโอลิวัตกินห่างเกินไปไม่แปลกใจที่ไล่ไม่ทันนะได้ไป5คะแนน วิกเตอร์ ลินเดเลิฟครึ่งแรกเล่นได้โอเคแต่ครึ่งหลังเล่นเกมรับได้หลับหลวมมากเลยนะไม่ยอมเข้ากดดันแอชลีย์ยังในจังหวะที่วิลล่าได้ประตูที่2ได้ไป 5.5 คะแนนไทเรลมาเลเซียการเล่นดูคึกคักกันดีโดยเฉพาะครึ่งแรกแต่การขึ้นเกมรุกหลายครั้งทำให้เสียตำแหน่งเช่นเดียวกันได้ไป6คะแนนสกอตแม็กโทมิเน่เป็นเกมที่มีทั้งดีและก็ไม่ดีนะฮะกระนั้นก็ต้องยกเครดิตให้กับเจ้าตัวที่ช่วยมงเคลียร์บอลจากลูกเตะมุมช่วงครึ่งแรกแถมมีชื่อเป็นคนทำประตูปิดท้ายของเกมกันอีกด้วยได้ไป7คะแนนเฟร็ดค่อนข้างน่าผิดหวังเสียบอลง่ายจนเกินไปตัดสินใจไม่ค่อยดีการเล่นดูเป็นรองแดนกลางของวิลล่านะได้ไป5คะแนนบรูโน่ เฟอร์นันเดสครึ่งแรกเล่นไม่ค่อยออกแต่ก็ดูดีในครึ่งหลังชินจังหวะลายแนวรับวิลล่าได้ดีก่อนหลุดเข้าไปแอสซิสต์ให้กับทางมัสยานกดประตูไป1-1ก่อนซัดประตูสำคัญช่วยทีมพลิกขึ้นนำ3-2ได้ไป8คะแนนดอนนี่ฟันเดอร์บีกยังคงไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแทบไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกกลางครึ่งหลังได้ไป 4.5 คะแนนมาคัส แรชฟอร์ดจบเกมไม่เด็ดขาดในช่วงแรกแต่สามารถแก้ตัวด้วยลูกยิงที่เด็ดขาดกับประตูที่2-2 ถึงแม้จะเป็นวันที่ไม่ถึงกับโดดเด่นมากมายนักแต่ภาพรวมก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวเพราะมีความขยันช่วยทีมได้ทั้งเกมรุกและก็เกมรับได้ไป 7.5 คะแนนอองโตนี่ มาร์ซิยาลช่วงแรกนั้นเล่นไม่ค่อยออกโดนจับล้ำหน้าบ่อยครั้งทว่าเมื่อมีโอกาสทองก็จบสกอร์ได้เฉียบขาดกับประตูตามตีเสมอ 1-1 หลังจากนั้นไม่นานก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปได้ไป 6.5 คะแนน ส่วนตัวสำรองนั้นงานนี้ก็จะมีอาเรอันโด กานาโชแทนที่มักซิยานนะฮะลงไปมีส่วนร่วมกับเกมทันทีใช้ความเร็วในการป่วนแนวรับทีมเยือนได้อย่างยอดเยี่ยมและเป็นคนตัดบอลได้นะซึ่งก่อนจะแอสซิสต์ให้กับทางเฟอร์นันเดสกดประตูพลิกขึ้นนำ3-2 หลังจากนั้นก็มีวางบอลงามๆให้แม็กโทมิเน่ยิงปิดท้ายไป 4-2 ในครั้งนี้ได้ไป 8 คะแนนแอนโทนี อิรังกาแทนที่ฟันเดอร์บิก เงียบสนิทไม่มีอิมแพคใดๆต่อเกมเลยได้ไป 5 คะแนน คริสเตียน อีริกเซนไม่เด่นแต่ก็ช่วยเกมของทีมดูดีขึ้นแถมมีจังหวะโขกแบบได้ลุ้นช่วงท้ายเกมนะได้ไป 6.5 คะแนน กาเซมิโลแทนที่แบรดฟอร์ดไม่สามารถให้คะแนนได้และก็ลิซันโด มาร์ติเนสก็ไม่สามารถให้คะแนนได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนี่ก็เป็นการตัดเกรดแข้งแมนยูในครั้งนี้ เรามาดูข่าวจอมากันดีครับเซาเกตแจ้งเหตุเลือกแม็กไกวร์ติดทีมชาติอังกฤษลุยฟุตบอลโลกแม้ผลงานจะ drop นะ โดยแกเรต เซาเกตนายใหญ่ทีมชาติอังกฤษกล่าวเกี่ยวกับการตัดสินใจเรียกตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์แนวรับแมนเชสเตอร์ติดไป ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายท่ามกลางเสียงวิจารณ์เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของเขาซึ่งแนวรับค่าตัวแพงที่สุดในโลกในวัย 29 ปีรายนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเมื่อเขาเจอกับปัญหาฟอร์มการเล่นไม่แน่นอนและอาการบาดเจ็บรบกวนอย่างไรก็ตามเซาเกตเองยังคงเลือกจะติดทีมไปเล่นที่กาตาร์แม้ว่าแม็กไกวจะลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกตัวจริงเพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นในรายการนี้โดยทีมชาติอังกฤษเรียกใช้งานนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งสิ้น 3 คนประกอบไปด้วยแฮร์รี่แม็กไกวร์ ลุคชอว์และก็มาคัสแรชฟอร์ดเรามีการติดต่อกับสโมสรทุกสโมสรตลอดเกี่ยวกับเรื่องของนักเตะทุกคนที่เรานั้นสนใจในช่วงก่อนการตัดตัวเราจำเป็นจะต้องทราบข้อมูลเกี่ยวกับทุกคนที่ลงเล่นอย่างต่อเนื่องหรือทุกคนที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นบ้างบางคนลงซ้อมหนักมากอย่างต่อเนื่องบางคนน้อยกว่านั้นดังนั้นเราเลือกที่จะมีเรื่องของความฟิตและก็ผู้เล่นระดับต่างกันและเราต้องนำทั้งหมดมาคัดเลือกคนที่จะลงสนามอีกครั้งในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ